แบบสั้น
นั่งลงก็ยัง นั่งลงก่อน เออ ถอยบึกถอยโอเคนั่งลงนั่งลง
แล้วใครเอามือ ใครเอามือ ปาดหน้า
บึกถอยไปก่อน บึกถอยไปก่อน เออ นั่งลง นั่งลง หนึ่ง หนึ่ง นั่งลงแล้วยัง หนึ่ง สอง สาม
เต่านั่ง
นั่งลง
พอดีพอดี
นั่งลงก่อน อย่านะ
ลงเร็ว
เดี๋ยวนั่งลงเร็วนี่หนึ่ง
ใครเอาหมวกไอ้เก่า ปลาทูลูกอะ
สาม สี
ทูนั่งลงทูนั่งลง
่ ห้า หก เจ็ด แปด
ทู
เก้า
ปลาทูเริ่มงองแงแล้ว
เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Happy birthday Happy birthday Happy birthday นี่
Happy birthday
ไอ้ของไม่กินอะไรแท่งๆเนี่ย
อ้าว.